เคล็ดลับเสริมดวงในด้านการวางแผนและการออมเงินสำหรับคุณโดยเฉพาะค่ะ วันนี้เป็น Pick a Card นะคะ ให้เลือกรูปภาพที่คุณรู้สึกว่ามันดึงดูดสายตาคุณตั้งแต่แวบแรกค่ะ สำหรับกองที่1นะคะไพ่ก็คือบอกว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่วางแผนดีอยู่แล้ว เป็นคนที่มีขั้นตอนในการเก็บเงินอยู่แล้วค่ะ แต่บางทีมีความรอบคอบเกินไป จนทำให้หลุดโอกาสในการลงทุนด้านต่างๆค่ะ ไม่กล้าใช้ไม่กล้าลงทุน จนบางครั้งเนี่ยค่ะ เหมือนจะพลาดโอกาสดีๆที่เกิดขึ้นกับชีวิตไปเลยไพ่บอกว่าให้ลองเปิดใจให้กว้างขึ้นค่ะ ใช้เงินอย่างมีสติ ใช้เงินอย่างรู้คุณค่า รู้ว่าควรจะเอาเงินไปใช้ลงทุนที่ไหน ควรจะเอาเงินไปใช้อะไรค่ะ ไม่ใช่แค่เก็บเงินไว้นอนในบัญชีเฉยๆค่ะ แล้วตัวคุณเองเนี่ย จากหน้าไพ่เนี่ยบอกได้เลยว่าฐานะของคุณในอนาคตเนี่ย ถ้ามีการวางแผนในการใช้เงินที่ดี มีการลงทุนที่ดีค่ะ คุณจะเป็นเศรษฐีได้ในอนาคต คุณจะมีฐานะที่ร่ำรวยมั่งคั่ง และมีรากฐานที่มั่นคงมากเลยในอนาคตนะคะ ท่านที่เลือกรูปภาพที่2ค่ะไพ่ออกมาชัดเจนมากเลยว่าคุณจะต้องจริงจังในเรื่องการใช้เงิน ในเรื่องการเก็บเงิน ในเรื่องการวางแผนการเงินของคุณค่ะ ช่วงนี้อาจจะมีโอกาสอะไรใหม่ๆเข้ามาหาคุณนะคะ อย่างเช่นโอกาสการลงทุนใหม่ การวางแผนการเก็บเงินใหม่ หรือว่าแนะแนวแนวทางอนาคตใหม่ๆที่คุณอาจจะเพิ่งรู้เมื่อไม่นานนี้ แต่สิ่งที่พูดมาทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยค่ะ ก็คือคุณจะต้องลงมือทำด้วยความไม่ใจร้อน และมีความระมัดระวังในการใช้เงิน ถ้าคุณลงมือทำได้อย่างเต็มที่กับโอกาสที่เข้ามาหาคุณ และการวางแผนการเงินในระยะยาวของคุณแล้วค่ะ โอกาสที่คุณจะได้กลับมาในการลงทุนนั้นมีดีแน่นอน การเงินสำหรับชาวกองที่2ไม่ได้มาจากโชคนะคะ โชคใดๆไม่สามารถเข้าทะลุทะลวงมาหากองที่2ได้ค่ะ แต่ว่าเกิดจากความขยัน ความหมั่นเพียร ความมั่นคง การวางแผนที่ดีและมีเป้าหมายที่ชัดเจนค่ะ จะทำให้ชีวิตของชาวกองที่2ประสบความสำเร็จได้เป็นอย่างดี และมีโชคลาภเข้ามาจากการที่คุณลงมือทำด้วยตัวเองค่ะท่านที่เลือกรูปภาพที่3นะคะ ไพ่ขึ้นมาแนวประมาณว่าตอนนี้คุณอยู่ในช่วงระหว่างการจัดการการเงิน การสมดุล การ balance เงิน การใช้จ่ายต่างๆในชีวิตประจำวันค่ะ ถึงแม้ว่าจะมีการให้คนอื่น หรือว่ามีการบริหารจัดการอย่างดีแล้ว มันก็จะมีบางช่วงค่ะที่คุณรู้สึกเครียดเบื่อ หรือรู้สึกว่าเงินตรงนี้เราควรจะใช้ดีไหม หรือเราควรจะเก็บต่อไว้ดี คือมีความไม่มั่นคง มีความไม่แน่ใจในการใช้เงินค่ะไพ่บอกว่าให้คุณจัดระเบียบ จัดความคิดใหม่ จัดระบบการจัดการใหม่ทั้งหมด ไม่ให้ใช้เงินจากการใช้อารมณ์ แต่ให้ใช้เงินจากการคิดด้วยเหตุผล ว่าควรจะใช้ในแง่มุมไหน ควรจะใช้ในเหตุการณ์ไหนค่ะ ถ้าในตอนนี้คุณยังต้อง balance เรื่องเงินเรื่องชีวิตต่างๆค่ะ แต่ในอนาคตถ้าหากคุณจัดการในเรื่องของการเงินด้วยเหตุผลได้ค่ะ ในอนาคตสถานการณ์ในชีวิตของคุณจะพลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือได้เลยนะ แต่ยังไงก็อย่าลืมนะคะ อย่าเครียด อย่าซีเรียสมากเกินไปนะคะ เพราะว่าการเงินของคุณ มาจากความมั่นคง และความเชื่อมั่นในศักยภาพของตัวของคุณเอง ถ้าเกิดว่าคุณคิดว่าตัวคุณมีศักยภาพในการเปลี่ยนแปลง ในการแก้ไขปัญหาที่มันเกิดขึ้นจริงๆ ได้อย่างมีเหตุผล แล้วคุณจะสามารถพลิกสถานการณ์ได้อย่างหน้ามือเป็นหลังมือได้โดยไม่ยากค่ะ